สวัสดีครับเพื่อนๆใน TikTok เราสามารถโพสต์วิดีโออัตโนมัติขายสินค้าได้นะครับโปรโมทสินค้าได้นะ วิธีการทำทำยังไงก็ไปดูในคลิปนี้กัน ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดในส่วนของ TikTok ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ขีดสามขีดด้านบนที่อยู่ตรงนี้นะครับผม แตะตรงนี้เข้าไปนะครับ ให้เรามาเลือกที่คำว่าเครื่องมือผู้สร้างนะ แตะตัวนี้เข้าไปกันได้เลย ในขั้นตอนถัดมาให้เรามาเลือกที่คำว่า TikTok Shop นะครับที่อยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการแตะตรงนี้เข้าไปกันปุ๊บเสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับสไลด์เลื่อนมาที่ด้านล่างโอเค ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นคำว่าโปรแกรมสร้างวิดีโอที่อยู่ตรงนี้นะ ให้เราเนี่ยแตะที่โปรแกรมสร้างวิดีโอกันได้เลยนะครับ ขายสินค้าด้วยอุปกรณ์ที่สร้างอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกสินค้าที่จะขายและเพิ่มจุดเด่นและจุดขายสำหรับวิดีโอสินค้านี้ ขั้นตอนที่ สอง เลือกวิดีโอหนึ่งในวิดีโอที่สร้างอัตโนมัติแล้วโพสต์เลย มันจะมีปุ่มคำว่าลองตอนนี้ให้เพื่อนๆแตะตรงนี้เข้าไปได้เลยนะ ปึ๊บทีนี้เพื่อนๆก็เลือกสินค้าที่เราต้องการจะสร้างเป็นวิดีโอกันนะครับเลือกเสร็จแล้วก็จิ้มที่ปุ่มคำว่าถัดไปที่ด้านล่างได้เลยนะขอให้เราทำการเพิ่มข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตด้านบนสักนิดหนึ่งนะครับ เขาจะให้ใส่ตัวอักษรนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย ตัวอักษรเนาะ ถ้าเกินนะครับ มันจะขึ้นสีแดงแบบนี้ให้เพื่อนๆทำการลบตัวอักษรออกไปนะครับ แล้วก็ใช้ keyword หรือว่าคำพูดที่เราต้องการจะสื่อที่ชัดเจนเท่านั้นก็พอนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับ ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ เขาจะให้เราใส่ในส่วนของจุดขายนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เราเลือกนะ เลือกสูงสุดได้อยู่ที่ สาม หัวข้อนะครับ ก็ให้เรามาแตะที่ตัวเลือกที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ จะมีปุ่มให้เราแตะเลือกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆแตะที่ด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าสร้างวิดีโอนะ แตะตรงนี้เข้าไปกันได้เลยครับ โอเคนะครับ ในส่วนถัดมาให้เพื่อนๆเลือกตัวเลือกนะครับเขามีวิดีโอตัวอย่างให้เราได้เลือกนะครับ เพื่อนๆก็ลองแตะดูตัวอย่างกันก่อนได้นะว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอที่มันออกมาเป็นแนวไหนนะ เขามี pattern อยู่นะครับเพื่อนๆ มีตัวเลือกให้เราเลือกอยู่ที่ด้านล่างนะครับ เมื่อวิดีโอนะครับเป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆแตะที่คำว่าโพสต์บน TikTok นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ แตะที่ปุ่มถัดไปกันได้เลยครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ เขาจะให้เพื่อนๆนะครับใส่ชื่อสินค้านะครับ แล้วก็ใส่ชื่อสินค้ากันให้เรียบร้อยเนาะ ใส่ชื่อสินค้าเสร็จแล้วก็แตะที่ปุ่มคำว่าเพิ่มได้เลยนะ ในขั้นตอนถัดมานะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะปรับแต่งในส่วนของคลิปวิดีโอได้นะครับ เหมือนที่เราทำใน TikTok ปกติเลยนะครับ เพื่อนๆต้องการใส่ส่วนเสริมอะไรเข้าไปนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้กันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเพลงก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้จิ้มที่ปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่างนะ คลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ จะมีเป็นภาพตัวอย่างพรีวิวสินค้านั่นเองนะครับ ที่เราจะเอาไปใส่ในคลิปวิดีโอของ TikTok ของเรานะครับแล้วเขาก็จะมีแทรกลิงก์เข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะโปรโมทสินค้าผ่านช่องทางนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก่อนโพสต์ก็ใส่แฮชแท็กเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะ ลิงก์อาจจะถูกแนบไปเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องไปผูกลิงก์นะครับสำหรับใครที่ขายสินค้าบน TikTok Shop หรือว่าทำ Affiliate ใน TikTok นะครับ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็มาแตะที่ปุ่มโพสต์สินค้าเพื่อทำการโพสต์ได้เลยนะครับ วิดีโอที่เราได้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.